ลองแตให้กับคุณชินภัทรนะครับ จากสงขลานะครับ แล้วก็คุณชินสรจากสระบุรี พร้อมแถมสติกเกอร์ให้นะครับ ระดับเสียนะครับ แต่ตัวนี้ต้องระดับเสียนะครับ จะเป็นขาสแตนเลส ผมจะเอาแต่บ้านโป่งแท้นะครับ มาโมตอนนี้ เพราะผมทำไม่ทันครับ อย่างแต่พวก ก๊อปบ้านโป่งผมไม่ทำนะครับ ไม่มียี่ห้อ แต่ตัวนี้ถ้าเราไปขันแล้วมันก็ไม่เห็นครับ แต่ว่าก็จะเห็นขาเลสแทน แล้วก็มีชื่อผม ของแท้ก็ เป็นน็อตไททีนะครับ ข้างล่างเป็นหัวดาวนะครับ เนี่ยเป็นรุ่นยี่ห้อโป่งแท้นะครับ เมื่อกี้บีบแต่เด็กร้องไห้ครับ <laughs> เสียงดังมากนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิป เปิดกล้องให้ดู เนี่ยมาลองกันเลยครับ แต่คุณ สองเจ้าครับ อันเดียวกันครับยี่สิบสี่โวลต์สั่งเหมือนกัน ส่งรอบเดียวกันครับ แกบอกว่าลงคลิปให้แกด้วยนะครับ บางคลิปผมก็ไม่ไม่ดังนะครับ ช่วยกดให้หน่อยนะครับ เด็กน้อย บีบแล้วนะเนี่ย <laughs> เด็กร้องไห้แล้วครับ สองตัวสองตัว
ไปอยู่ในรถเลยลูก
พอแล้ว เด็กร้องไห้นะครับ เสียงดังนะครับ แต่ในคลิปไม่เป็นไร